สวัสดีครับวันนี้นะครับจากร้านเครื่องมือช่างครับวันนี้เราได้สินค้าตัวใหม่มารีวิวให้ลูกค้า อ่าดูนะครับก่อนตัดสินใจสั่งซื้อนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นเลื่อยยนต์นะครับขนาด สิบเอ็ด บาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ เลื่อยยนต์อ่า ศูนย์ ศูนย์จุดเก้า เอช พี นะครับหรือสามแรง สามารถใส่บาร์สิบแปดนะครับบาร์ยี่สิบสองได้นะครับตัวนี้เครื่องแรงสุดๆครับ ทั้งหมดนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม อุปกรณ์ที่ลูกค้าจะได้นะครับ ภายในกล่องตัวนี้นะครับโซ่จะได้ทั้งหมดสามเส้นนะครับแถมให้สองเส้นและตัวเครื่องอีก หนึ่งเส้นนะครับเป็นบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า ขนาดบาร์หนึ่ง หนึ่งตัวนะครับและโซ่อีกหนึ่งเส้น ของแถมอีกสองเส้นเป็นสามเส้นนะครับตัวนี้เป็นถังน้ำมันตวงผสมโอโต้ลูปนะครับ ใส่น้ำมันเต็ม กระป๋องนี้นะครับแล้วก็โอโต้ลูปหนึ่งฝา ตัวนี้เป็น ฝาครอบบาร์นะครับฝาฝาครอบชุดบาร์ คู่มือการใช้งานนะครับ ใบรับรอง มาตรฐานนะครับของเครื่อง นี้เป็นชุดอุปกรณ์นะครับของแถม มาดูตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับดึงเบาไม่ต้องออกแรงครับแค่ดึงนิดเดียวก็ติดง่ายนะครับเป็นรุ่นติดง่าย ตรงนี้นะครับจะเป็นชุด ใส่ น้ำมันเครื่องนะครับไปหล่อเลี้ยงโซ่ตอนเราใช้งานนะครับไม่ให้โซ่ร้อน ตัวนี้เป็นตัวที่ใส่น้ำมันโอโตลูปผสมน้ำมันเบนซินผสมโอโตลูปนะครับจะใส่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับสวิตช์ปิดเปิดจะอยู่ตรงนี้ดันขึ้นก็เปิดนะครับ ดึงลงก็ปิดนะครับตัวนี้เป็นโช้คนะครับตอนเราสตาร์ทครั้งแรกเราต้องดึงโช้คหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็สตาร์ทแล้วก็ปิดนะครับแล้วก็ดึงมันก็ติดนะครับ ตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับเป็นคันเร่ง อ่ามาฟังเสียงเครื่องนะครับชุดนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบตัดไม้ตัวใหญ่ให้ดูนะครับ อ่าเปิดสวิตช์ขึ้นแล้วก็ดึง ตัวนี้ดึงเบานะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับ สตาร์ทติดง่าย โอเคครับตัวนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับสนใจสั่งซื้อนะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับใต้คลิปใต้โพสต์ของเราได้เลยนะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ เก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะมีแอดมินตอบกลับนะครับขอบคุณครับ